สักวันหนึ่งภาพแห่งการบรรพชาอุปสมบทอย่างนี้ จะมีขึ้นทุกประเทศทั่วโลก นี่นะจ๊ะ มันน่ามหัศจรรย์ทีเดียวมันน่ามหัศจรรย์ ว่าการบรรพชาอุปสมบทได้สืบทอดมายาวนานถึง 2,500 กว่าปี ไม่ได้ขาดช่วงเลยเนี่ย ต่อเข้ามา ไม่ว่าจะเกิดศึก ผ่านภายนอกผ่านภายในพุทธศาสนาประเทศนี้ล่มสลายแต่ก็ไปโผล่ประเทศหนึ่งแต่แยกย้ายกระจายกระจายกันไป สืบทอดยุคพุทธศาสนากันต่อ ก็จะวนเวียนหมุนกันกลับกันไปอย่างนี้ เรื่อยๆมาเนี่ย 2,500 กว่าปีเราลองนึกดูนะจ๊ะ มันมหัศจรรย์อย่างยิ่ง มันยากที่จะหาสิ่งใดที่จะสืบต่อเนื่องกันมาได้ ยาวนานถึงขนาดนี้ นี่แหละจ้ะ เพราะฉะนั้น ใครที่ มีคุณสมบัติเป็นผู้ได้โอกาส พึงใช้โอกาสที่มีอยู่นี้ ให้เป็นประโยชน์ทีเดียว โอกาสที่ดีสุดไม่มีอะไรเกินกว่าการได้บรรพชาอุปสมบท มาเป็นภิกษุสมณเณร และมาบวชแล้วก็ได้บำเพ็ญสมณธรรม ชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ จะได้หลุดพ้น จากการเป็นบาปเป็นทาสของกิเลสอาสวะพยามารต่างๆแล้วก็มีความสุข ทันทีที่ได้เข้าถึงธรรมนะจ๊ะ ไปตลอดกาลนานเลยนี่ไม่มีอะไรที่จะยิ่งไปกว่านี้ สุขแบบทางโลก ที่มี โลภสมบัติทรัพย์สมบัติสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขอะไรต่างๆเหล่านั้น ทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนาพวกพ้องบริวาร ก็ความปลื้มเล็กๆประเดี๋ยวประดาวลงก็หมดไป แต่สุขภายในนี่สิ สุขที่ไม่มีเครื่องพันธนาการชีวิต ที่ตัดเส้นระวงออกไปและขยายขอบเขตออกไป อย่างไม่มีที่สิ้นสุดตรงนี้แหละ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ทีเดียว เพราะฉะนั้นผู้ที่มีคุณสมบัติ ของผู้ได้โอกาส พึงใช้โอกาสนั้น ในช่วงที่ยังมีพุทธศาสนามาเกิดขึ้นในโลกนี้เนี่ย มาบรรพชาอุปสมบทซะ นี่นะจ๊ะและเมื่อ บรรพชาอุปสมบทแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม จึงจะบรรลุวัตถุประสงค์นะจ๊ะ